เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาภาพนาธานกลับมาเทศกับญาติโยม ได้รับฟังในกาลนี้ วันนี้ก็จะมาเทศเรื่อง เทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งสี่ที่มาเตือนเราก็มี เกิดมีแก่เจ็บตายแล้วก็นักบวชนะเกิดยังไม่มีนะ แก่เจ็บตายแล้วก็นักบวชครั้น เจ้าชายสิทธัตถะเคยถามก่อนที่จะมาออกบวช ไปเห็น เทวทูตตายเราต้องตายด้วยหรือมีคนตายได้ด้วยหรือมีคนเจ็บได้ด้วยหรือ แก่ได้ด้วยหรือเราจะแก่ได้ด้วยหรือ ไม่รู้กระทั่งว่ามีตัวเองจะแก่จะเจ็บ จะตาย แล้วก็เห็นนักบวช นี่คืออะไรโอ้เขาหา นักบวชนี่ก็คือ คนที่หาทางพ้นทุกข์ไม่มาเกิดอีก พระองค์จึงพบหนทางที่จะ บรรลุ ที่ได้คำตอบจากฉันทะ ก็ มาออกบวชแต่ใน ความเป็นจริงนั้น มันก็ลึกกว่านั้นในแง่ของพุทธศาสนา ตายแล้วก็วนมาเกิด สังเกตว่าทำไมไม่มีเกิดนะ เกิด ก็คืออันเดียวกันกับแก่ เกิดมาแค่2 ชั่วโมงชั่วโมงแรกแก่กว่าชั่วโมงที่2ชั่วโมงที่2แก่กว่าชั่วโมงที่3ทุกวินาทีทุกนาทีจะแก่ไปเรื่อยๆตามวัฏจักรของชีวิต เพราะฉะนั้นบางทีคนเกิดมา หลงตามเทวนิยมไป บนบานศาลกล่าวกราบไหว้บางทีก็ไหว้ศพไหว้ ศพตัวเองที่เป็นฮวงจุ้ยที่ พ่อแม่พามา รำลึกถึงบรรพชนที่หลุมฝังศพตัวเองนั่นแหละคือบรรพชนแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นอากงอาม่าคุณปู่คุณย่าคุณยายกลับชาติมาเกิดเป็นเด็กตัวน้อยๆแล้วพ่อแม่ ก็พามาไหว้ หลงอยู่แค่นี้ นี่คือความเป็นจริงตามความเป็นจริงที่ พุทธะ ได้มาสอนให้รู้ว่านี่แหละ ชีวิตนอกจากเกิดแก่เจ็บตาย ชีวิตในความวนทุกคนก็ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้น เขาก็มีเพลงบอกอะไรนะ ยมพบาลเจ้าขาคนชั่วช้าทำไมไม่ตาย นักร้องเสียงดี อะไรอย่างเงี้ย เพลงก็หมายถึงเอ๊ะทำไมคนดีนะตายไว แต่ว่าคนชั่วๆนะทำไมไม่ตายสักที นี่ก็เป็นนัยยะที่ว่า เวลามีความสุขใช่ไหม เวลามีความสุขญาติโยมก็จะรู้สึกว่าโอ้มันได้เสพได้สุขได้หลงในเทว ใน สวรรค์ชั้นนั้น เวลามันก็ผ่านไปแป๊บเดียวเวลาที่มีความสุข เช่นลุงตู่เนี่ยลุงตู่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนดีๆได้เป็นนายกรัฐมนตรีโอ้โห9 ปีทำไมเร็วจัง อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเวลาทุกข์หลายเวลาช่วงไหนที่เราอยู่ รู้สึกทุกข์เวลาลำบากใจ ทำไมมันนานจังเลยทำไมมันนาน นี่ก็เหมือนกัน มันนัยยะเดียวกัน ทำไมคนดีๆถึงรีบตาย เพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าคนดีที่เราชอบเนี่ยอยู่ได้แป๊บเดียว แต่คนที่เราไม่ชอบเรารู้สึกว่า วินาทีนั้นเวลานั้นมัน เป็นเวลาแห่งนรก เพราะฉะนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเราเราก็เรียนรู้ว่า เราอยู่อย่างไรให้ คนเขาชอบคนเขาชังแต่ทั้งหมดนั้นชอบชังมันก็ล้วนแต่เป็น วัฏจักรของโลกใบนี้เป็นพลังงานของโลกที่ให้เรามาเรียนรู้ ถ้าเราอยู่นิพพานกับสิ่งเหล่านี้อยู่เฉยๆได้ ทำในสิ่งที่ช่วยเหลือไปในทางช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อกัน มันก็จะ ดีกว่าเพิ่มกุศลสร้างกุศลให้กับตัวเอง อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ มีรูปนาม รูป อ่อนน้อม เห็นใครก็อ่อนน้อมถ่อมตนพูดเพราะ มีนะบางทีนามก็ เป็นอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งนามอีกแบบหนึ่ง เช่นนักการเมืองที่ พูด เพราะ พูดเท่แต่งตัวดีสุภาพพูดนิ่มใครเห็นก็หลงไหลในหน้าตาที่หล่อเหลาคมคาย แต่ไม่ยอมรับ ฟังคำตัดสินเมื่อ อุดมการณ์ของตัวเองผิดทางผิดที่ผิดทาง ล้มล้างสถาบัน ศาลสั่งตัดให้ผิด แต่ตัวเองไม่ยอมรับ ในตรงนี้ แสดงความไม่อ่อนน้อมถ่อมตนออกมาในทางนามธรรม ในทางอุดมการณ์ที่ไม่ยอม เพราะฉะนั้นการอ่อนน้อมถ่อมตนต้องบวกด้วยทั้งรูปทั้งนาม การกระทำยอมด้วยอ่อนน้อมยอมด้วย และการพูดก็อ่อนน้อมด้วย แต่ถ้า พูด บางคนจริตคนดีที่ไม่ได้ ฝึกตัวอ่อนน้อมถ่อมตนมาแต่การกระทำเขา ทำดี ทำในทางพุทธะ ตรงนี้ก็ยัง ดีกว่า เขาเรียกว่าปากร้ายใจดี การอ่อนน้อมถ่อมตนรวมไปถึงสถานที่ด้วย ถ้าเราไปสถานที่ที่ ไม่รู้จัก ระวังภัย เช่นไปที่น้ำตกลื่นๆ ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อสถานที่ ไม่เช็คว่าเป็นยังไง เราวิ่งไปทันที ลื่นหัวขมำในทันที เหมือนอาตมาแต่ก่อน ตอนไปวัดใหม่ๆ ด้วยความคึกคะนอง ทางเขาเดิน เป็นวัดหนึ่งที่มีน้ำตก ทางเดินดีๆ ไม่ชอบเดิน ชอบเดินทางลัด ซึ่งมันต้องอ้อมน้ำตกไป เป็นนักสำรวจ ชอบการค้นคว้า การหาเส้นทางใหม่ๆ แต่เราก็ไปทะลุน้ำตก ตะไคร่น้ำเกาะตึม และรองเท้า เราก็ลื่นด้วย เราก็มั่นใจในท่าที เอาเดินไป ไม่รู้ตัว อยู่ๆ มันก็มืดลง หัวกระแทก วิ่งวิ่งวิ่ง หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมา โอ้โหนี่ อาจจะตายอย่างนั้นเหรอนึกถึงความตายมา เรียบเรียบเรียบ มารู้สึกตัวอีกทีอ้าวล้มลงก้นจำอ้าวโชคดีตอนนั้น อายุยังน้อยรู้สึกจะล้มสองทีลื่นสองที แต่ถ้าลื่นตอนแก่ตอนเฒ่านี้ คง ได้ส่งมรณานุสติหรือว่า จะได้ตายก่อนตายเป็นแน่ เพราะนั้นการ ตายสู่จุดหนึ่งก็ได้เรียนรู้ตรงที่ว่าเราตายทั้งเป็น ทำไมถึงบอกว่าตายทั้งเป็นเพราะตายทั้งเป็นก็คือตาย ทั้งเป็นเพราะโรคภัย บางคน ตายทั้งเป็นมากโรคมากบางคนตายทั้งเป็นน้อยก็โรคน้อย ก่อนที่จะตายมันต้องเจ็บก่อน เจ็บออดออดแอดแอด หรือนอนติดเตียงเขาเรียกตายทั้งเป็น สุขทุกข์ตรงนี้ไม่มีใครทำมีแต่เราทำมากรรมทำมาทั้งนั้น แต่จุดที่สำคัญคือทำยังไงล่ะเราจะอยู่ในภาวะของการติดเตียงการที่ตายทั้งเป็นอย่างไม่ทุกข์นี่คือหัวใจ แม้ว่ามันเป็นทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้แต่ใจเราเลี่ยงได้เลี่ยงที่จะไม่ทุกข์ได้ พุทธศาสนาสอนไว้ จงนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดมรรคผลแก่ชีวิตวันนี้ก็ จบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าเจริญธรรมสำนึกดี